สวัสดีค่ะทุกคน แสงแรกวันอาทิตย์นะคะ ออกมายามตรงให้ยายด้วยจ้ะพุ่นเบิ่งเขาห้องน้ำป่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าจ้า มาเอาตรงมาเอาปลาให้ยาย ยายใส่ตรงไว้พะนะทุกคน พุ่นนะ เขาก็ดำนานแล้วเหรอเด้อทุกคน <coughs> เขียวสวยงามมากเลย ถือปุ๋ยว่านปุ๋ยแล้ว พญาดอนแล้วหยอดปุ๋ยไปน้ำ เราจะไปดูกันว่าได้ปลาไหม เมื่อวานได้ปลาหลกคอกหมูบักใหญ่หนึ่ง คนนะคะทุกคน ตอนนี้หกโมงเช้านะคะ หกโมงเช้าตอนเช้าๆเด้อ ออกมาเอาตรงให้ยาย อากาศดีค่ะค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย คุณยุสาใดนี่
ร้านนี้ก็แม่นร้านพูดก็แม่น
อ๋อ พยายามตรง เมื่อวานยายได้เอาไปหมกอยู่ ปื๊ดเข่าพญาดอนดำพุ่นอ่ะ งามขักกอบักใหญ่หนึ่ง <coughs> ทำอะไร ปิดน้ำทำไมอ่ะ ฮะ
น้ำไว้ไง ไม่ใช่ ให้เขาขังครับปิดน้ำไว้
ปิดเพื่ออีหยัง
ขังน้ำ
อ๋อ
ให้น้ำไหลออกแหม
เมื่อมันไหลไปงั้นนี่
เขาไหลแล้ว อืมให้เราปิดน้ำ มันไหลมันไหลเอ๊ะ
นั่นค่ะ บรรยากาศหกโมงเช้าตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง แสงอาทิตย์วันนี้เราอาจจะตื่นสายนิดนึง แต่ก็สิตื่นแล้ว ปิดหูน้ำไว้สิได้ขังน้ำ ปาดเขาดำมันงามอีหลีเด้อเนาะ พูดน่ะ
งามก็ตัวดอก เนี่ย
ยังก่อน
คุยแถมกันงาม
มันมีหญ้าพอต้นเลย
งานนี่สิได้ตัดที่เป็นมุง
จะตัดงานอะไรนี่
ก็เลี้ยวเวียกเลี้ยวงานนี่แหละ
บ่ตัดงานงานนี่ติ
เออ
บ่ตัดหมดบ่
กับเบิ่งก้อนหมองได้
อืม
หมองได้มันหนาครับตัวสิตัด
ตัดออก เราจะได้กันไหมไปดูกันเลย อืมพะเนี่ยเรายางมาออกกำลังกายเหรอ
เป็นก็ถึง ปุ๋ยก็โทรไปบ้านไป
ปุ๋ยบ่ถึก
เฮียเฮียเฮีย
หลายแล้ว ผีทางผีแทนจะสิวัน นี่
ไปมาเด้อ
เออเออ ไหนดูสิ ได้ไหม
เออเห็นไหมว่ามาเกี่ยวหยัง
อ๋อ
สิลงไปหยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
รูรูลงไปกูเงิน รูลงไปหยัง
เดี๋ยวว่ามันสิ ใช่ใช่ใช่
หนาเป็นหยังไง ไม่มีอะไรในกอไผ่จ้ะ
นี่ไหม
มีแต่บอกหอยตัวเดียวปล่อยให้มันตายเนี่ย
เอาไม่เอาออกป่ะ
เดี๋ยวก็ออกจะเอาออก ไปย่างขึ้นไป
ไม่มีค่ะอันนี้เราก็ไปอันใหม่ก่อนนะทุกคน ฮัลโหลตุ๊บ สวัสดี มีเลยจ้าทุกคนบ่ได้เราไปตรงไม้ก่อน สาน้ำ เออเออ
แต่มึงไงนี่จะตกสายเดียว ไปไปใส่ก็ไม่เห็นเลย
แอดมินยางกิ่งตกสาวเต พูดน่ะน้ำอยู่สางใหญ่หลายค่ะ ไปจ้า ตามต่อกันเลยจ้าทุกคน
ขอครับ
เออเออ ไปตุบไปดูไป
ผมนี่มีกำลังขึ้น
ยังก่อน
ผมนี่มีกำลังขึ้นนี้
ขึ้น ข้าว ข้าวเต็มทงแล้วพี่น้อง ไปตูไป เที่ยวทุ่งนายามเย็นนะคะ เออ ยามเช้าสิ แอดมินกัดหลงแล้ว เสียงใครตะโกนเรียกเรา
ระวังให้
โอ้โหรองเท้าโคตรหนักเลย เป็นน้ำมาใช้งานนี่ไหลมาไหลมา เออ
ตัด เรื่องถือว่านก่อน ก็คือ เดี๋ยว ใช้พลังงานฝีมือ
มันขึ้นบางงามก็ต้องเสริมนิดนึง
ผ่านลงไปพี่น้องเอ้ย
พี่ทางพี่ บ้านปุ๋ยจ้า ไม่ได้ลงงานนะ
วานสูตรไปเลยพี่น้อง
บ้านสูตรไหมโยนวานเอา
<laughs> ดึกไปเลย
ดึกไปเลย
งามคือเก่า
ตูไป เฮ้ยมันเนี่ยล่มกองล่มเต็มอยู่ ล่มแล้วจ้างานนี้ล่มแล้ว
กินน้ำไหมเดี๋ยวให้ไป
ปิดน้ำก่อนพญาดอนว่า เอ้ย ยาวสันนี่กับเมื่อยอ่ะไปตูไปตามพ่อไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูปลากันต่อขอบคุณที่ติดตามจ้า